สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และนี่ก็คือ 5 ประโยชน์ของ เคเบิลไท ที่ใครๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับ รับรองเลยว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆแน่นอนครับ <laughs> แต่ขั้นแรกเนี่ยเอาออกไงก่อนเนี่ย เบบี นี่มาพอแล้วถ่ายเสร็จแล้วตัดได้แล้วนะ
อ่า bye bye
เอา เฮ้ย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 
เอาก็บอกว่ามีวิธี
เอา
ไปน้องไป
อ้าว ฮ่าฮ่า INFINITY แค่นี้มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมหรอกครับ เคยดูคลิปจาก YouTube มาครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ให้เราทำอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้เอาลงปัดลงมาแรงๆมันก็จะหลุดได้ อะไรอะทำไมเหมือนที่ดู เขาบอกว่าเอาลำตัวเราเนี่ยช่วยกระแทกแขนมันจะแบบออกมาได้ โอ้ ได้จริงครับ <laughs> อันนี้ถือเป็นพิเศษให้แล้วกันนะครับวิธีเอาตัวรอดจากการโดนเคเบิลไทรัดใช้วิธีนี้นะครับ มาครับมาดูเทคนิควิธีเคล็ดลับขั้นสุดยอดในการใช้เคเบิลไทกันดีกว่าครับมันมีอะไรบ้าง5อย่างเรามาไล่กันไปดูทีละอันเลยนะครับ มาครับเริ่มต้นอันดับแรกครับตั้งแต่การแกะถุงเลยครับถ้าปกติเราแกะถุงทั่วไปครับฉีกขาดสุดหมดอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาหยิบใช้จะมีปัญหาครับอันนี้ผมสมมติให้ดูก่อนนะครับนี่อันนี้สมมติว่าเป็นถุงเคเบิลไทที่แกะถุงเปิดนะครับสมมติว่าเราหยิบโอเคมันหยิบก็หยิบง่ายดีจริงครับปึ๊บทีนี้แต่พอเราเก็บครับสมมติว่าผ้าทำหก โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันก็กระจายหมดเลยใช่ไหมครับการเปิดถุงทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับวิธีใช้ที่คิดว่าดีที่สุดนะครับนี่เราควรตัดตรงนี้ครับตัดด้านข้างนี้ตัดเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ตัดเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ ให้เป็นช่องแค่นี้พอนะครับเพื่ออะไรครับเวลาเราหยิบ cable tie มันยืดหยุ่นไงครับเราก็สามารถหยิบออกมาอย่างนี้ได้เลยแป๊บเห็นไหมมันจะไม่หล่นครับให้เราคว่ำแค่ไหนมันก็ไม่หล่นไม่เป็นไรใช่ไหมครับพอจะหยิบก็หยิบง่ายๆครับหยิบออกมาอย่างนี้ เห็นไหมคือดีครับคือดีมากนี่หยิบ ง่าย cable tie มันยืดหยุ่นอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวหยิบได้เลยเห็นไหมหยิบได้เลยนี่ หยิบได้เลยเห็นไหมครับนี่ จำไว้นะครับต่อไปถ้าเพื่อนซื้อ cable tie มาให้แกะด้วยวิธีนี้นะครับผมก็พลาดตอนแรกไปแกะแต่ต้นข้างบนเนี่ยดูเห็นไหมครับจำไว้นะครับต่อไปการแกะถุง cable tie ครับต้องแกะตัดด้านข้างอย่างนี้นะครับจะใช้ได้ยาวๆไม่ต้องกลัวหกอีกต่อไปครับ เยี่ยม วิธี2ครับกันดินสอหรือเครื่องเขียนของเรากลิ้งครับคืออะไรครับ ถ้าเป็นปากกาอาจจะไม่ค่อยไหลสมมติดินสออย่างเงี้ยสมมุตินะครับว่าเป็นโต๊ะที่มีความลาดเอียงครับถ้าเกิดปกติเราวางแล้วพลาดครับดินสอหล่นพื้นป้องหักเรียบร้อยครับต้องหากบเหลาอีกที่ไม่มีอีกทำไงยืมเพื่อน <laughs> ใช่ไหมครับนี่ปกติเราวางกับเนี่ยมันกลิ้งเห็นไหมมันกลิ้งมันกลิ้งมันวางไม่ได้อันนี้ liquid อันนี้ liquid ก็กลิ้งเอาไว้บอร์ดไว้บอร์ดก็กลิ้งทุกอย่างมันกลิ้งหมดเลยเห็นไหมแล้วโต๊ะอะไรมันจะลาดเอียงสูงขนาดนี้นะครับนี่ <laughs> อ่ะคำๆครับนั่นแหละครับถ้าเป็นแบบนั้นครับเราก็แค่เอา cable tie ครับอันนี้เศษเหลือเมื่อกี้ครับผมเกลียดใช้ของใหม่ครับเสียดาย <laughs> เอา cable tie ครับติดเข้าไปแค่นั้นเองครับปึ๊บนี่อยากให้สวยหน่อยก็ตัดก็ได้ นี่แค่นะครับต่อไปครับเวลาเราวางปากกาครับต่อให้โต๊ะลาดเอียงขนาดไหนครับอันนี้คือเอียงเวอร์เลยนะ เห็นไหมวางได้ไม่มีปัญหานะติดไปเลยติดทุกอันไปเลย นี่ไปแล้วก็ตัดทิ้งเดี๋ยวมันจะรำคาญมือซะนะแล้วก็วางไว้ปั๊บเห็นไหมไม่กลิ้งครับหมดปัญหาดินสอกลิ้งตกโต๊ะหักครับงออย่างเฟี้ยวเลยครับ แล้วซึ่งมันเลื่อนได้ไงสมมติบางทีแบบอย่างนี้เฮ้ยมันติดมือเขียนไม่ได้ใช่ไหมครับนี่เราเลื่อนไป แค่นี้เอง พอจะวางก็วางก็ได้มันก็ได้เหมือนกัน นะสุดยอดนะได้หมดทุกอย่างครับนี่ไว้บอร์ดก็ได้หมดไม่มีปัญหาครับนี่ ปั๊บวางนี่เห็นไหมครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับอันดับแรกเลยคือโต๊ะอะไรมันจะเอียงสูงขนาดนี้ครับ อันนี้ขำๆคือทำให้ดูมันจะมีบ้างแหละบางจังหวะที่เราวางดินสอปากกาแล้วมันกลิ้งหล่นนะครับอันนี้คือเราก็วางแปะได้เลยนี่ เห็นไหมมันไม่หล่นนะ นี่แหละความเฟี้ยวข้อที่2ของมันนะครับ เคเบิลไทสามารถขยายได้ไม่รู้จบครับขยายได้ไม่รู้จบหมายความว่ายังไงสมมตินะครับของชิ้นหนึ่งเนี่ยสมมติต้องการใช้ติดจริงๆนะครับถ้าเป็นปกติมันชิ้นเล็กอย่างนี้ครับเราสามารถติดได้เลยใช่ไหมครับปึ๊บรัดได้แน่นปึ๊บนี่อันนี้ไม่มีปัญหาใช่ป่ะง่ายๆชิวๆนะครับก็ปกติอันนี้ไม่มีอะไรไปแต่ถ้าเกิดมันเป็นของชิ้นใหญ่กว่านั้นล่ะนี่ถ้าชิ้นใหญ่อย่างนี้แหละครับ ดูนะครับปึ๊บ รัดอย่างนี้ เอาเฮ้ยโอ้โหอย่างไกลเลยครับไม่พอครับทำไงอะครับเราก็ต่อกันก่อนดีครับ ปกติเคเบิลไทอะเขาเอาตูดของตัวเองเสียบเข้าหัวตัวเองใช่ไหมครับอันนี้เราก็เอาตูดของอีกอันนึงมาเสียบเข้าหัวแค่นั้นเองครับพยายามเสียบให้เป็นทางเดียวกันนะครับเหมือนนี้เราหงายขึ้นนะครับเราจับหงายขึ้นอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็เสียบลงไป ให้มันเป็นทางเดียวกันเพราะตอนสุดท้ายมันจะได้ติดเข้ากันได้นะครับนึกออกไหม ลองดูซิถ้าเป็นขนาดนี้ได้ยัง เกือบได้แล้วอีกนิดเดียวยังไม่ถึงเห็นไหมนิดเดียวเท่านั้นเองครับไม่เป็นไรครับเราต่อได้อีกครับ นี่ต่อได้อีกเห็นไหม ทีนี้ก็หวังว่าจะได้แล้วนะโอ้โหเหลือเฟือ นี่เหลือเฟือเลยครับแล้วก็ดึงยืดทุกอันได้เลยอ่ะรัดทุกอันให้มันแน่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อยเห็นไหมครับ มันก็จะสามารถรัดของได้ทุกอย่างครับใหญ่แค่ไหนก็ต่อกันไปเลยครับสมมติว่าเราอยากจะพันรอบต้นโพ100 ปีอย่างเงี้ยครับเราก็ติดไปเลยครับ30 อันติดติดไปสุดท้ายมันก็รัดได้หมดทุกอย่างครับนี่ อย่างที่บอกนะครับเทคนิคนี้ก็คือเคเบิลไทสามารถขยายได้ไม่รู้จบครับปู้เย้ ไปดูต่อไปเลยครับ ความเฟี้ยวต่อไปครับเราใช้ในการซ่อมกระเป๋าได้ครับกระเป๋ายับเยินเลยผม <laughs> เนี่ยปกติครับก็มันเป็นซิปปกติใช่ไหมครับ ตัวนี้นี่ซิปมันหลุดไปเรียบร้อยครับไม่รู้จะทำยังไงครับถ้าเรามี cable tie อยู่ครับเราสามารถใช้ cable tie ติดแทนซิปตรงนี้ได้นะครับนี่แล้วก็สวมเข้าไปเลยเห็นป่ะง่ายๆเลยครับแค่นั้นเลยจะเอาความยาวเท่าไหร่ก็ว่าไปอยากได้แบบยาวหน่อยก็ยาวถ้าจะสั้นหน่อยก็สั้นยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับเอาแบบสวยงามแล้วกันเอาแบบว่าประมาณนี้กันนะกำลังสวยงามพอดีไม่ใช่ไม่ยาวเกินไปนะเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เลยเพื่อให้เท่หรือไม่ก็ตัดก็ได้แล้วแต่นะครับนี่เราสมมติตัดดูก่อน นะครับนี่ตัดแบบนี้ครับทดลองใช้ดูนะครับว่าใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับนี่คลิป เห็นไหมครับ นี่เรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาใช้แทนซิปได้ เป็นไงเวลาซิปเสียซิปอะไรไม่มีปัญหาครับใช้ cable tie แทนซิปที่เสียได้เลยครับว้าวยอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนบางกระเป๋าเนี่ยแบบเป็นสายยาวมาที่ไม่มีที่ปรับสายเลยนะครับถ้าเป็นกระเป๋าที่ว่าสายตัวนี้มันเล็กๆอ่ะเราผูกเป็นปมได้ง่ายครับแต่เหมือนอย่างเงี้ยสายใหญ่อย่างเงี้ยมันผูกเป็นปมยากถ้าผูกเป็นปมนะหมดนี่เลยไม่ต้องได้ใช้อะไรกันพอดีนะครับ เราก็สามารถใช้ cable tie ในการช่วยตรงนี้ได้ครับสมมติมันยาวไปนิดเดียวนะครับแล้วก็พับตามที่เราต้องการสมมติต้องการพับประมาณนี้แล้วก็รัด cable tie เข้าไปเลยแล้วแบบง่ายๆนะไม่ต้องแบบเข้าวนอะไรเยอะมากเพราะว่าเผื่อบางทีเราต้องการจะถอดปรับระดับอะไรอย่างนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ก็ได้แค่นี้พอนี่เห็นไหมแล้วก็จะได้สายกระเป๋าที่สั้นลงละ เนี่ยครับประโยชน์ของ cable tie ที่ใช้กับกระเป๋าได้นะทั้งการซ่อมในเรื่องซิปแล้วก็ปรับสายให้สั้นลงด้วยนะครับนี่แต่อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ต้องไปฝืนมากเพราะบางทีบางกระเป๋าอ่ะเพราะบางกระเป๋าตรงสายสะพายอ่ะมันเป็นแบบสั้นๆเล็กๆอย่างเงี้ยแบบเนี่ยแบบเล็ก ๆ อย่างนี้ครับเราก็สามารถผูกปมไปเองได้อย่างนี้เลยครับนี่ให้มันเล็กสั้นลงอะไรอย่างนี้ได้ครับไม่ต้องไปใช้ cable tie ให้มันยากนะครับถ้าเป็นสายเล็กๆนี้ผูกปมเอาครับได้ครับปรับขนาดได้เลยนะอันนี้มันตามการใช้งานนะครับอันนี้แหละความเฟี้ยวที่4ครับต่อไปความเฟี้ยวสุดท้ายครับ ใช่แล้วครับเห็นรองเท้าอย่างนี้ไม่ผิดแน่นอนครับใช้แทนเชือกรองเท้าได้ครับและบอกเลยว่าเฟี้ยวด้วยนะครับ เพื่อครับเพื่อนก็ได้ฉุกเฉินครับเราเดินเดินอยู่ครับปึ๊บเชือกรองเท้าหลุดขาดสะบั้นครับหลุดกระจายออกมาจากนี้หมดเลยครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันต้องอุบัติเหตุขนาดไหนเนี่ยถึงจะหลุดออกมาได้หมดขนาดนั้น <laughs> อันนี้สมมติขำๆนะครับสมมติว่าเชือกรองเท้าหายแล้วกันอ่ะแบบว่าเชือกรองเท้ามันสวยมากมีคนอยากขโมยครับเห็นรองเท้าเราวางอยู่ก็เลยถอดขโมยไปซะอะไรอย่างนี้ <laughs> อะไรเนี่ย นี่ครับเราไม่มีเชือกรองเท้าครับทำไงอ่ะถ้าใส่ยังไงใส่ไปมันก็ไม่ได้มันเสียใช่ไหมครับ หันข้างไปฟับมี cable tie เพียบอยู่ครับ สุดยอดครับ เราก็ใช้เจ้า cable tie เนี่ยแทนเชือกรองเท้าซะเลยนี่ก็เอาจริงแล้วมันร้อยได้หลายแบบนะ ถ้าจะร้อยแบบพื้นฐานเลยก็ตรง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 เลยหรือว่าอยากเฉียงกากบาทอะไรแล้วแต่เลยครับฟรีเลยครับรองเท้าเป็นของเราครับจะทำอะไรก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองดูขั้นพื้นฐานให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อ้าว cable tie ผมไซส์ใหญ่อีกครับ <laughs> คือตรงหน้านี่มันใหญ่มากใส่รองเท้านี่ไม่ได้นะครับเอาไม่เป็นไรเอาแค่2-3อันบนพอนะครับมันยังเป็นแบบใหญ่อยู่พอใส่ได้นะครับนี่อึ๊บ นี่เห็นนะ ประมาณนี้ครับปึ๊บ อีกอันหนึ่งฟับ นี่ครับจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้ครับแต่ถ้าไม่ตัดมันจะเกะกะซะเปล่าๆนะครับเราตัดก็ได้ตัดให้กุดไปเลยอึ๊บ นี่เห็นไหมครับมันก็จะเหมือนแบบเป็นเชือกรองเท้าแบบใหม่ที่ค่อนข้างแปลกจะเป็นแบบว่าม้วนม้วนม้วนบอกไม่ถูกนะครับแปลกดีเนาะเอาความจริงอะคือมันก็ต้องร้อยหมดเลยครับแต่เครื่องบันไดที่ผมมีมันใหญ่เกินไปผมกลัวรองเท้าผมจะเสียทรงซะนะเนี่ยเหมือนถ้าเราไปฝืนใส่เข้าไปอะเดี๋ยวเสียหมดนะเอาอีกสักรูนึงก็ได้ครับฝืนสักรูนึงผมไม่อยากทำเลยรองเท้าผมมันจะเสียหมดนะครับ สละชีพหนึ่งรูเพื่อความสวยงาม เอาให้เหมือนกันไม่ไปด้านเดียวกันทั้งหมดครับเหมือนจะเป็นแฟชั่นอีกทางหนึ่งนะนี่อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นความเฟี้ยวอีกแบบหนึ่งที่แปลกประหลาดดีนะครับเป็นการแบบผูกเชือกรองเท้าด้วย cable tie ครับอะไรอย่างนี้ แต่อย่างที่เห็นนะครับต้องระวังเรื่องไซส์นิดนึงนะครับถ้ารูรองเท้าเป็นรูเล็กอย่างนี้ต้องใช้ cable tie ไซส์เล็กนะใช้ cable tie ไซส์ใหญ่อย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่เอาจริงนะการใช้จริงยังลำบากไม่มีใครหรอกครับที่จะมาใช้แทนเชือกรองเท้าเอาดิถ้าผมเชือกรองเท้ามีปัญหานะครับไปซื้อใหม่คู่ละ10-20 บาทนะ <laughs> อันนี้ก็ขำๆครับพอดีผมลองคิดเล่นๆแล้วมันสนุกดีก็เลยเอามาลองทำดูครับแต่เอาจริงมันก็แปลกไปอีกแบบดีเหมือนกันนะครับรับรองใส่ไปไหนคนก็มองแน่นอนเลยครับมองทำไมหรอครับลืมใส่กางเกงออกจากบ้านครับผ่าน <laughs> นั่นแหละครับขำๆนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อบางทีฉุกเฉินจริงๆไงช่วงเช้าขาดกลางทางแล้วเจอ cable tie อยู่ในกระเป๋าพอดีคนบ้าเลยพก cable tie วะนั่นแหละครับแล้วก็มาใส่แทนได้ นั่นแหละครับนี่คือความเฟี้ยวที่ 5 อันสุดท้ายของผมนะครับเป็นไงล่ะคาดไม่ถึงเลยสิว่า cable tie จะมาใช้แบบนี้ได้มั่ว ทีนี้ครับผมเพิ่มเติมวิธีการแกะ cable tie ให้นิดนึงนะครับสมมติว่าเราใส่ cable tie ไปปื้อแล้วผิดพลาด เฮ้ยอยากจะแกะออกทำไงดีครับถ้าเป็นปกติที่ผมเคยบอกไปนะครับเราต้องหาอะไรแหลมๆครับมากดตรงนี้ใช่ไหมเพื่อที่จะเปิด cable tie ออกมาครับซึ่งบางทีเราก็สามารถใช้เล็บได้นะครับถ้าเป็นคนมีเล็บนั่นเนี่ยผมไว้เล็บพอดีเลยนะครับถ้าเรามีเล็บครับแล้วก็สามารถกดลงเพื่อถอดออกได้เห็นไหมแค่นี้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวตรงแง่งนี้นะครับเรากดลงมาเพื่อดึงออกนะครับแต่กรณีบางคนที่ไม่มีเล็บนะครับ นี่มือซ้ายผมไม่มีเล็บนี่ทำไงเนี่ยยากเลยใช่ไหมจะกดออกมาก็ยากนะครับนี่ดูนะครับเวลาเราง้างออกมาสุดเนี่ยมันจะพอมองเห็นนี่อยู่ใช่ไหมครับถ้าสมมติมี cable tie อยู่อันหนึ่งนี่ก็จะดีมากๆเลยนะครับแต่เอาจริงถ้ามีอันหนึ่งก็อันนี้ทิ้งไปเอาใหม่ไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> ไม่เปิดสมมติว่ามีจำกัดไงเราอยากจะซ่อมมันนะครับสมมติว่าอันนี้ผิดปุ๊บนะแล้วเล็บไม่มีด้วยใช้เล็บไม่ได้นะครับแล้วก็เปิดออกนี่เหมือนกัน อย่างนี้เลยนะครับให้เห็นข้างในตรงนี้แล้วเคเบิลไทอีกอันหนึ่งอ่ะเสียบเข้าไป ไปค้างระหว่างมา2อันนะครับแล้วก็จะรูดออกได้เห็นไหมเอามือรูดออกปุ๊บนี่เรียบร้อยสามารถหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเนี่ยวิธีการแกะ cable tie นะครับอีกทีนึงนี่ อ้าออกตรงนี้ต้องอ้าออกครับถ้าไม่อ้าออกครับมันใส่ยากตรงนี้มันใส่ไม่ค่อยเข้าบางทีมันจังหวะมันไม่ได้นะครับแต่ถ้าจังหวะได้พอดีปุ๊บก็เข้าได้พอดีก็ถอดได้เหมือนกัน นี่เห็นไหมได้อยู่แต่บางจังหวะมันไม่ได้ก็อ้าออกซะนะครับมันจะได้เห็น พอเห็นปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไป ระหว่างกลาง แล้วก็ลูดออกซะ ปุ๊บเรียบร้อยนี่ครับวิธีการแกะ cable tie แบบง่ายๆนะ อีกอันก็จะเป็นวิธีการเอาตัวรอดจาก cable tie เหมือนที่บอกครับสมมติว่าเราถูกโจรผู้ร้ายเนี่ยจับเราโดยใช้ cable tie เนี่ยครับเรียบร้อยครับแฟนกับลูกผมไปแล้วครับช่วยไม่ได้อ่ะ นี่ประมาณนี้ครับสมมติว่าโดนรัดแน่นมากๆจริงๆครับให้เรากระทุ้งใส่ตัวตัวเองครับพอกระทุ้งอ่ะแขนสองข้างมันต้องแยกออกอยู่แล้วครับแล้วถ้ามันแรงพอครับมันจะแรงจนสามารถกระชาก cable tie นี้ออกได้นะครับถ้าไม่อยากเจ็บหลายครั้งครับทำไม่สุดแรงเกิดตัวเองทีเดียวครับจบเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนทำเบาจะต้องทำหลายรอบ <laughs> หรือจะให้ดีนะครับทำช่วงส่วนนี้ที่เป็นกระดูกที่เอวเราตรงเนี้ย มันจะได้แข็งแรงหน่อยนะครับดูนะครับทำสุดแรงเกิดทีเดียวเลยจะได้ไม่เจ็บ เห็นไหม ดูความแน่นของมันครับเห็นไหมมันก็จะมีรอยแดงบ้างนิดหน่อยครับแต่แลกกับชีวิตของเราครับเราได้หนีออกมาจากโจรได้ไงครับ จำไว้นะครับถ้าโดนเคเบิลไทจับแค่กระทุ้งกับตัวอุ้มอย่างนี้ออกเลยครับเยี่ยมปู้นั่นแหละครับทั้งหมดที่เพื่อนเห็นไปในวิดีโอนี้นะครับก็คือเทคนิคพิเศษของ cable tie ทั้ง 5 อันที่ผมมาแนะนำนะครับบวกอีก 2 อันหลังนะวิธีการแกะ cable tie เองและก็เอาตัวรอดจากการถูกมัดได้นะครับก็จะกลายเป็น5บวก2เท่ากับ7เฮ้ยผมไม่บอกว่า 7 วิธีไปเลยเนาะ <laughs> นั่นแหละสิเดี๋ยวมันไม่ตรงชื่อช่องผมไงช่องผมมัน 55 Infinity ก็ต้องเป็น 5 ให้หมดเลยไง 5 จริงจะ 5 ไปไหนเนี่ยแล้วครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับ How to เจ๋งๆง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะเผื่อบางสถานการณ์ที่เราต้องใช้ cable tie จริงๆหรือว่าแบบจะใช้ cable tie แก้ขัดกับอะไรก็ตามครับจะได้รู้ว่าอ้อมันสามารถทำแบบนี้แบบนู้นแบบนั้นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับรอดูว่าผมจะเอาอะไรมาทำต่ออีกครับพิสูจน์ทดลองวิทยาศาสตร์ชำแหละฝังดินรีวิวของโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับช่องผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เคเบิลไทก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย